ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ สืบๆกันมา วันนี้ ก็มีภารกิจ เกี่ยวกับเรื่องการงานแล้วก็เรื่องภารกิจ ประจำก็เรื่องของการสวดมนต์สมาทานศีล แล้วก็ระลึกเรื่องราวของการกระทำหรือติดตาม พฤติกรรมของตัวเราเองกัน ในวันนี้ผู้พูดเองก็อยากจะพูดเรื่องราวของการใช้ชีวิต ในพุทธบริษัทสี่ซึ่งประกอบเรียนรู้ในสัจธรรมความจริงของพระธรรมคำสอนด้วย และประกอบกับการทำหน้าที่ทางโลกไปด้วย ทีนี้การที่จะพูด ประเด็นเรื่องพระธรรมนำหน้าอย่างนี้แล้วก็เอามาใช้ชีวิตกับการงาน จะได้ประโยชน์หรือว่าเป็นที่ถูกใจไม่ถูกใจอย่างไรก็ตาม แต่เนื่องด้วยจากประสบการณ์ชีวิต ของผู้พูดเองก็ดีหรือสัจธรรมความจริงทั่วไปก็ดีนะครับ จะเห็นว่าการที่เรานั้นประคับประคอง ด้วยการเรียนรู้หลักเกณฑ์ของทานศีลสมาธิปัญญา ก็ดีนะครับแล้วก็น้อมนำเรื่องบาปบุญคุณโทษ แล้วก็เรื่องราวของการที่เราประกอบสัมมาชีพใช้ชีวิต ในหน้าที่การงานต่างๆที่พวกเรานั้น จะต้องใช้ชีวิตเป็นไปตามปกติทั่วโลก จะเห็นว่า หน้าที่ในการงานของเรานั้น จะประกอบกับการระลึกระวังเรื่องราวของการประกอบหน้าที่นั้น ต้องทำใจให้รู้เขารู้เรานะครับ แล้วก็ต้องตั้งมั่นด้วยการสมาทานศีลทุกวันนะครับ การที่เราต้องเอ่ยปากคำว่าสมาทานศีลทุกวันนั้น ก็เนื่องด้วยการที่เราจะต้องนอบน้อม เรื่องราวของครูบาอาจารย์นะครับที่ท่าน ตรัสรู้มาแล้วเนี่ย เรื่องทำออกจากทุกข์ ก็คือเรื่องของการรักษาใจพัฒนาใจ นะให้มีความเรียกพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ผู้พูดเองก็ได้มีโอกาสนะฮะน้อมระลึกการประกอบอาชีพการงานกับหน้าที่ ประพฤติปฏิบัติธรรมควบคู่กันไปนั้น แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วนะฮะการใช้ชีวิต คู่กับเบื้องต้นเลยก็คือการ อยู่กับครอบครัวนะครับ ต้องอยู่กับครอบครัว เพราะฉะนั้นครอบครัวเนี่ยมีความสำคัญและก็จำเป็น ที่จะต้องทำต้นแบบรูปแบบ ให้ลูกหลานทายาทได้สืบทอด พฤติกรรมการควบคุมตัวเองให้ดีนะครับ มีความสำคัญนะฮะถ้าหากว่าผู้หลักผู้ใหญ่บิดามารดาเนี่ยไม่สามารถ อดทนที่จะต้องทำแบบอย่างที่ดี ให้ลูกหลานได้มองซะแล้ว และสิ่งที่สำคัญก็คือทำให้ ภาพที่ติดตาติดใจติดหูนั้น ก็จะไม่ค่อยคุ้นเคยกันเท่าไหร่นัก เพราะนั้นจะเห็นว่าถ้าเราไม่ ไม่แสดงบทบาทเรื่องจิตวิญญาณเรื่องจิตใจ เสียแล้วเราก็มุ่งหน้าสู่การพัฒนาชีวิต กันทางเดียวใช่ไหมฮะ ทีนี้การที่พัฒนาชีวิตทางเดียวนั้นก็จะหล่อหลอมด้วยวิชาความรู้ แบบวิชาโลกโลกนะ เช่นการซื้อมาขายไปการลงทุน ผลกำไรการใช้ชีวิตอย่างไรจะให้เกิดความเจริญก้าวหน้าด้านความคิด ด้านตัวเรื่องราวของการได้เปรียบเสียเปรียบ ต่างๆนานาอย่างนี้ แต่ผู้พูดเองก็ได้มองถึงเรื่องราวของการใช้ชีวิต ตามความเป็นจริงกันเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าเราก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วว่าชีวิตนั้นเกิดมาแล้วไม่นานนักก็ต้องพลัดพรากจากกัน แต่จริงๆแล้วถ้าหากว่าเรานั้นทำความเข้าใจว่า เราจะใช้ชีวิตกันอย่างไรให้เกิดประโยชน์และเกิดความสุขด้วยกัน เราจะเป็นพนักงานก็ดีนะฮะเป็นลูกจ้างต่างๆนานา หรือเรานั้นจะมีโอกาสเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นผู้มีอำนาจในการจัดจ้างจัดวาน บุคคลต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับสังคมของเรานั้น จำเป็นจะต้องใช้พระธรรมเอามาเข้ามา ควบคู่กับการทำงานนะครับ ก็คือเรื่องควบคุมทางกาย ทางวาจาทางใจ แล้วก็ต้องมีศีลธรรม ประกอบไปด้วยนะฮะความเมตตาก็ดี ความ เข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเท่านั้น จะต้องฝึกอบรมด้วยกันทั้งสองฝ่าย ถ้าเรานั้นมีโอกาสเป็นพนักงาน เราก็จะต้องไหว้พระสวดมนต์เพื่อเรียนรู้ศีลธรรมคุณธรรมเอาไว้ ให้จิตใจของเรานั้นฝักใฝ่เรื่องการทำหน้าที่ของเรา ด้วยความขยันด้วยความมุ่งมั่น สังเกตสังกาโดยเรื่องราวของความ เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นร่วมกันนั่นเองนะครับ ถ้าเรานั้นไม่ได้ยึดหลักของศีลธรรมเอาไว้เสียแล้วเนี่ยนะฮะ จะเป็นนายจ้างลูกจ้างก็ตามเนี่ย เห็นว่าองค์กรเหล่านั้นจะขาดความสุขและความอบอุ่นกันนะครับ บางทีก็จะพูดจะจากันก็ใช้ ความรู้สึกในการที่หาแนวทางจะเป็นผู้ที่ได้เปรียบได้โอกาส กันและกันเกินไปก็ทำให้ สังคมสังคมหรือการงานหรือกลุ่มนั้น ขาดความสุขซึ่งกันและกันนะฮะ ทีนี้จากตำนานจากประสบการณ์ที่ได้เห็นมาเนี่ยนะฮะ ปู่ย่าตายายก็จะถ้าก็ทำสองแบบให้ดูนะฮะ แบบที่ยึดมั่นถือมั่นในคุณงามความดีของพระรัตนตรัยเนี่ยควบคู่กับการประกอบการงานนั้น ก็จะเห็นว่าจะมีการระลึกระวังนะฮะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ให้กันและกัน ยิ้มแย้มแจ่มใสก็คือทางกายที่ปรากฏนะครับ สิ่งที่จะน้อมเข้าไปหาจิตใจของเรานั้น ให้เกิดความสอดคล้องกับการที่เราได้ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็ใช้หลักของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ยึดไม่ได้ทุกคนนั้นเป็นเพื่อนทุกข์กับเรานะครับ แต่เนื่องด้วยเหตุของหน้าที่ ที่ได้เกิดมาและใช้ชีวิตขณะนั้นไม่เท่าเทียมเสมอกัน บางท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเจ้าเป็นนายเป็นผู้ว่าจ้าง บางท่านก็เป็นเป็นผู้รับจ้างนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเกียรติยศต่างๆเนี่ยถ้าเรานั้น มีศีลธรรมแล้วก็มี วินัยในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย ก็ต้องพึ่งเสมอว่าใจเขาใจเรานะครับ ผู้ว่าจ้างก็เป็นภาระที่หนักหน่วง ผู้รับจ้างก็หนักหน่วง ขาดคนละแบบ รับผิดชอบคนละส่วนเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ <coughs> ก็จะทำให้ผู้พูดได้มองว่า เราจำเป็นมากที่เราจะต้องใช้ อุบายให้ตัวเองนะครับ เห็นว่าเราถ้ายามเช้าเนี่ยนะตื่นมายามเช้าเนี่ย เราจะต้องประกอบภารกิจนะออกกำลังกายอาบน้ำอาบท่าแต่งเนื้อแต่งตัว ก็ขึ้นไปไหว้พระสวดมนต์สมาทานศีลให้ลูกหลานได้ยินด้วย ใช่ไหมอันนี้คือประกอบการงานในบ้านในเรือนนะครับ ให้ลูกหลานได้ยินยามเช้ายามเย็นถ้ามีโอกาสที่เหมาะสมแล้ว เราจำเป็นนะฮะที่เราจะต้อง สอนตัวเราเองแล้วก็ทำให้ลูกหลานได้ยินได้ฟังติดตาม คุ้นหูคุ้นตาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่หยิบประเด็นเรื่องราวของศีลธรรมนั้นจากประวัติศาสตร์ที่ผู้ผู้ได้พบได้เห็นมาเนี่ยนะครับ ชีวิตเนี่ยผู้ที่ฝึกฝนด้วยศีลธรรมนำหน้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าครอบครัวนั้นสังคมเหล่านั้นหรือองค์กรต่างๆที่มีลักษณะอย่างนี้ ก็จะเห็นว่าการอ่อนน้อมสัมมาคารวะกัน ตั้งแต่นายจ้างลูกจ้างพนักงานผู้ที่เกี่ยวข้อง มารยาทระเบียบวินัยนะครับ มีจิตสำนึกในการที่จะให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ไม่ใช่หมายถึงว่า นายจ้างหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจเนี่ย สูงๆเราก็ต้องให้เกียรติเคารพเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราอาวุโส เรื่องวัยวุฒิแต่คุณวุฒิในหน้าที่นั้นไม่เหมือนกันเท่านั้นเองใช่ไหม แต่นี้คำว่าจากประสบการณ์จะเห็นว่าการที่เราใช้ศีลธรรมเนี่ย อาจจะเห็นว่าสังคมก็เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาด้วยนะครับ ปากต่อปากบุคคลต่อบุคคลนะฮะ ถ้าเราคิดความเฉลียวฉลาดเนี่ยเอาหลักวิชาการเข้ามาอ้างอิงแล้วก็เอารัดเอาเปรียบก็ทำให้ สังคมเหล่านั้นไร้ความสุขกันนะครับ นั้นจะเห็นว่าการที่เราจะประกอบหน้าที่ทุกทั้งหมดทั้งปวงนะ เกษตรกรก็เช่นกันนะสมมติเราเป็นชาวเกษตรกรเนี่ยนะฮะ ปลูกพืชไร่พืชสวนอะไรก็ตามพืชท้องไร่ท้องนาก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าเรานั้นมีจิตสำนึกเพิ่มเข้าไปด้วยศีลธรรมเนี่ยนะครับ เอาใจใส่บอกกล่าวด้วย ความพอดีนะ ปุ๋ยยาเกษตรกรเนี่ยที่เอาไปใช้จ่ายกัน ก็ต้องดูความสมดุลกันว่าเหมาะสมหรือไม่ จะเห็นว่าในหน้าที่นี้จำเป็นจะต้องใช้ ต้องใช้จริงๆแล้วก็ต้องดูว่า มันคุ้มกับการที่จะลงทุนหรือเปล่าก็ต้องให้เขา ต้องให้สิ่งเหล่านั้นนะเดือดเรียกว่าช่วยกันประคับประคองนะครับ อย่าไปตั้งตัวเลขกำไรกำไรจนกระทั่ง ไม่ได้ดูเลยว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเดือดร้อนหรือเปล่านะครับ เราจะเห็นว่าอย่างตอนนี้ได้ยินข่าวว่า ปุ๋ยเนี่ยก็แพงมากนะชาวนาก็ทำงานราคาข้าวก็ไม่ค่อยดีนะครับ แถมประสบเรื่องราวต่างๆที่มากมายทีเดียว ใช่ไหมตามนี้เองถ้าเรายับยั้งชั่งใจก็จะเห็นว่า ไม่สมดุลกันเหมือนกันนะถ้าที่ดูนะเพราะนั้นจะเห็นว่า สิ่งเหล่านี้เองถ้าเรานั้นใช้หลัก ศีลธรรมแล้วก็จะมีการคลี่คลายผ่อนปลนประคับประคอง แบ่งปันความสุขให้กันและกันได้ด้วยนะครับ ท่านจะเห็นว่าจากประสบการณ์ได้เห็นนะนี่เกษตรเรื่องเกษตร และเรื่องเกษตรคือเรื่องอาหารการบริโภคนี่แหละครับ แต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นหน่วยอื่นไปเป็นพนักงาน อุตสาหกรรมต่างๆก็เช่นกันนะ ถ้าเราเป็นนายจ้างเราก็ต้องตรวจสอบพฤติกรรม ว่าลูกจ้างพนักงานนั้นมีความสุขหรือเปล่า มีศีลธรรมตรงไหนบ้าง บางท่านก็มีความกตัญญูใช่ไหม แต่จริงๆเนี่ยจากจากที่เห็นโบราณโบราณมาเนี่ยปู่ย่าตายายเนี่ยก็สอนลูกสอนหลานมาเนี่ยนะครับ เขาจะเน้นเรื่องราวของศีลธรรมนะบาปกรรมนะ กุศลก็คือบุญแล้วก็บาปแล้วก็กรรม เราเนี่ยได้ยินบ่อยนะจะเห็นว่าปู่ย่าตายายเนี่ยท่านก็มีวิธีการในการสั่งสอนลูกหลาน ด้วยการปลูกฝังนะฮะเพราะฉะนั้นสักขีพยานต่างๆนานานั้นท่านจะอ้างอิงเรื่องของ เอ่อเทวดาบ้างฮะคุณพระอะไรเนี่ยบ้าง เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยนะครับ แต่เราจะคุ้นชินกันตามโบราณโบราณเนี่ยนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้ยินมากนักเรื่องราวจะปลูกฝังให้คนเรามีศีลธรรมเนี่ยบางทีก็ผู้พูดได้พบปะก็กลายเป็นว่า บางทีก็แอบยิ้มยิ้มให้ผู้พูดทำนองนั้นก็มีนะฮะว่างมงายเกินไปอะไรหลงไหลสิ่งที่ไม่พิสูจน์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จากประสบการณ์ผู้พูดเนี่ยใช้ชีวิตแบบนี้มานะก็จะเห็นความ เป็นมิตรกันเป็นสัมพันธไมตรีกันนะครับ จะเป็นพนักงานลูกค้าต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ก็จะมีความอบอุ่นด้วยเรื่องราวเหล่านี้ กล้าก็เรียกกล้าจะให้ความสุขกันและกันนะแบ่งปัน แต่สมมติว่าอย่างนายจ้างเนี่ยเสียสละนิดนึงเรื่องราวของการนำลูก ทีมงานหรือบริษัทต่างๆนั้น กราบพระไหว้พระสมาทานศีลกันทุกวันวันละสิบนาทีก็ได้นะครับ แล้วก็ไปมาลาไหว้ ใช่ไหม อย่ากล่าวร้ายกล่าวโทษกันประคับประคองนะ ให้เกิดความกลมเกลียวสามัคคีให้อภัยกัน อย่างนี้แหละครับจะสามารถดำเนินชีวิตธุรกิจต่างๆนั้น ด้วยความเจริญก้าวหน้านะครับ เพราะทุกคนนั้นฝักใฝ่แต่เรื่องคุณงามความดี แล้วก็เชื่อมั่นในสัจธรรมว่าชีวิตไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ยึดไม่ได้ถึงเวลาก็พลัดพรากจากกัน สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยนะครับนะ จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าเราน้อมดูสัจธรรมควบคู่กับการดำเนินชีวิต เราก็จะเห็นกันได้เหมือนกันนะครับว่า ชีวิตนั้นจะมีความมุ่งมั่นสู่การพัฒนาตัวเอง แล้วก็จะขยับขยายขึ้นไปสู่พัฒนาผู้อื่นสังคมไปด้วย ใช่ไหม เห็นว่าเรานี้เองเนี่ยการที่เราไม่คาดหวังไกลนั่นนะครับ คาดหวังสิ่งที่เป็นปัจจุบันนะฮะ ขยันหมั่นเพียรมีระเบียบวินัยอ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะรับผิดชอบ เหล่านี้นะครับสามารถจะเจริญเติบโต เนื่องจากศีลธรรมมันจะเป็นกลางนะ เป็นกลางๆนะศีลธรรมเนี่ยเป็นกลางๆไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นของที่ต้อง เขาเรียกมันลำบากยากเข็นอะไรนะครับ เพราะศีลธรรมเนี่ยเป็นเรื่องราวที่จิตสำนึก ละอายต่อการที่เรากระทำกรรมไม่ดีแค่นั้นเอง มันไม่ได้เรื่องราวใหญ่โตอะไรนะครับเป็นเรื่องราวที่เราจะพัฒนาตัวเราให้เข้าถึงจิตถึงใจ ควบคู่กับทางกายทางวาจาแล้วก็ทางใจของเรา นั่นเองเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยนะครับผู้พูดก็อยากจะพูดจากัน เราอยากจะส่งให้ลูกหลานของเรานั้น สร้างจิตสำนึกไว้นะครับว่าอย่าใช้ชีวิต จนหลงไหลไปกับสิ่งที่เป็นโลกซึ่งไม่เที่ยงอยู่แล้วยึดครองไม่ได้นะครับ นั้นเราต้องมาทบทวนพฤติกรรมเราสมัยนะฮะ ผู้หนึ่งผู้ใดนะลูกหลานก็ดี พุทธบริษัทสี่ก็ตามเนี่ยจำเป็นมาก เพราะฉะนั้นการที่เราให้ความสุขนั้น ก็เป็นเกราะเป็นกำลังเป็นแนวทางที่งดงามสง่าผ่าเผยด้วย ใช่ไหมครับจะไปทางไหนมาไหนก็ตามเนี่ย มันเหมือนกับเกิดความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะฮะดูแลกันด้วย น่าจะเห็นว่าการที่ประกอบการงานนั้น จริงๆโลกนี้เป็นไปตามวัฏฏะสงสารอยู่แล้วนะครับ ก็คือเรื่องราวของการต้องประสบปัญหาการใช้ชีวิต โลกสมัยใหม่ที่ตั้งโปรแกรมตั้งเป้ากันไว้นะฮะ ว่าจะต้องมีตัวเลขกำไรเท่านู้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ต้องมีผลตอบแทนอย่างนู้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละครับ เป็นโทษเป็นภัยมากเหมือนกันนะ แต่การที่เราตั้งโปรแกรมเนี่ยเป็นบวกเป็นลบ มันก็ควรมีแต่เราอย่าไปบีบคั้นนะครับ เพราะว่าการบีบคั้นนั้นเนี่ยทำให้จิตใจเศร้าหมอง ต้องมุ่งมั่นหากลอุบายต่างๆนานาเนี่ยให้เกิด การทำธุรกิจหรือการเป็นพนักงานต่างๆนั้นเบียดเบียนคนอื่นได้ด้วย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับ เราจะใช้ควบคุมตัวเองได้อย่างไร ถ้าเราจะก้าวสู่การเป็นพนักงานนะครับ เราต้องเข้าใจนะว่าสิ่งที่เราต้องทำนั้น เราต้องศึกษาให้เข้าใจไปเรื่อยๆ แล้วก็จะทำการผิดพลาดนั้นไม่ซ้ำๆนะจะผิดก็ไม่ผิดจนกระทั่งผิดกฎหมายนะ ผิดแค่อะไรที่มันไม่ชำนาญก็ฝึกฝนให้ชำนาญ ใช่ไหมครับชำนาญสิ่งที่เป็นการงานเป็นหน้าที่ ใช่ไหมไม่ใช่ไปแต่งานนอกบ้านในบ้านก็ไม่แตะไม่ต้องไม่ดูไม่แล มันก็บกพร่องเพราะขาดศีลธรรมในบ้านใช่ไหมครับ นั้นจำเป็นต้องควบคู่กับพฤติกรรมนะครับ การใช้กระแสโลกเนี่ยทั้งใช้ในบ้านในเรือน ในสิ่งที่เป็นครอบครัวแล้วก็เข้าสู่การ ประกอบการงานนะครับ เพราะฉะนั้นผู้พูดเองเนี่ยให้ความสำคัญมากในปัจจุบันนี้ เพราะเราเองก็สูงวัยเต็มทีนะจะพลัดพรากจากเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะครับ จะเห็นว่าวันนี้การที่เราสร้างจิตสำนึกเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าเรามีโอกาสได้พูดจากันนะครับ พี่หนิงอยู่ปากเกร็ดเนี่ยได้คุยกับแกสัก ครึ่งชั่วโมงได้เรื่อง กำลังใจกันเรื่องหน้าที่ ของพี่พี่น้องๆเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า ท่านก็ต้องดูแลนะพี่สาวของท่าน เจอภาวะน้ำท่วมอยู่ขณะนี้ที่ปากเกร็ดเนี่ยก็คุยกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ถ้าสังคมเนี่ยสร้างจิตสำนึกเนี่ยเขาจะอ่อนน้อมดูแลกัน ตามวาระหน้าที่ถึงแม้ว่าจะเหน็ดจะเหนื่อย ก็คือหน้าที่ แต่เราใช้พระธรรมเข้ามาเรื่องของการรักษากายวาจา นะที่เกิดขึ้นที่เป็นไปจะระมัดระวังนะครับ ไม่ให้เกิดการกำลังใจตกต่ำ กันและกันนะฮะเพราะฉะนั้น ก็เลยได้มองว่าไอ้กำลังใจเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าเราไม่ได้ฝึกไม่ได้ฝนไม่ได้เล่าเรียนอบรม โอ้โหบางทีมันก็ทนไม่ไหวนะครับดูแลผู้ป่วยผู้สูงวัยนะฮะ เห็นว่าเหล่านี้เองเนี่ยถ้าเราได้ฝึกฝนไว้ยิ้มได้ให้อภัยเป็น และพิจารณาทำได้คือความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ยึดไม่ได้เพราะฉะนั้นการเวลานั่นเองก็ไม่ได้มากมายแล้ว ไม่ว่าเขาหรือเราก็ตามเนี่ยก็ต้องวันหนึ่งก็ต้องล้ม สลายดับสูญไปทางกายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพุทธบริษัทสี่ของเราเนี่ยสามารถเรียนรู้ ทางจิตใจควบคู่กับร่างกายที่เป็นที่มีนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ทำหน้าที่ เมื่อทำหน้าที่เราก็สอบจิตสอบใจเราเป็นนะครับ นั้นอดีตที่ผ่านมานั้นเราจะไม่ไป รื้อฟื้นกันละว่าอดีตนั้นเป็นอย่างไรแต่เราจะเริ่มเหตุของปัจจุบันการ อันที่เราใช้ชีวิตขณะที่เราประสบเรื่องราวตามความเป็นจริงนะครับ การดูแลผู้ป่วยก็เหมือนเด็กอ่อนนะฮะมากกว่าเด็กอ่อนคือ ร่างกายที่เสื่อมถอยไปแล้ว นะแต่เด็กอ่อนนั้นร่างกายกำลังเจริญเติบโต ก็ไม่เหมือนกันเด็กอ่อนก็จะดู กลิ่นสีสันสวยสดงดงามเปลี่ยนแปลงเจริญหูเจริญตานะครับ แต่ถ้าไปดูแลผู้สูงวัยหรือผู้ป่วยนั้นเนี่ย ไม่มีเจริญตานะครับนะถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติหรือพัฒนาใจ จะเห็นว่าถ้าไม่พัฒนาใจเนี่ยจะเกิดปฏิฆะเกิดความเบื่อ เกิดความรู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกิน นะจะเห็นว่าเป็นภาระอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ฝึกไว้เนี่ยนะ ผู้ที่มีเขาเรียก เกี่ยวข้องกับเราก็ตามเนี่ย ก็จะเกิดการปฏิเสธปฏิฆะกันนะครับ ยิ่งคนที่มิจฉาด้วยกันยิ่งไปกันเลยไม่เอาเลยเพราะนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยต้องสร้างคุณงามความดีให้กันและกันเท่านั้นจึงจึงจะสามารถหล่อเลี้ยง ปุถุชนทั้งหลายที่สำนึก ในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีนะครับ ถ้าหากว่าเป็นเรื่องราวของการพัฒนายิ่งขึ้นไปแล้ว เขาจะเห็นความเป็นจริงเลยว่านี่คือความจริงอยู่แล้วนะครับการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป การที่เกิดขึ้นแล้วไม่ทรงสภาพของความแข็งแรง วันหนึ่งวันใดเนี่ยก็จะเจอภาวะของความเสื่อม เราจะต้อง ทำหน้าที่ด้วยการสร้างจิตใจของเราให้เข้มแข็ง มั่นคงนะครับ เนี่ยพวกเราก็ได้ยินได้ฟังพูดจากันนะหลายครั้งทีเดียว ซึ่งผู้พูดเองก็บอกว่ายามที่เรานั้นมีโอกาส จะฝึกและแก้ไขจิตตัวเราเองทางใจนั้น เท่าที่ดูนะครับจะต้องประพฤติปฏิบัติน้อมหาตัวเองให้มากว่าตัวเราเองนั้นก็ไม่เที่ยง ไม่สามารถจะควบคุมพฤติกรรมทางกายของเรานั้น ให้มีความแข็งแรงแล้วก็มีโอกาส ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้อื่นนั้นไม่มีนะครับ จะเดียวดายจะล้มหายใจจากตามลำพังก็มีแต่เห็นสังคมเหล่านี้ ก็น่าสลดสังเวชนะครับเพราะว่า ไม่ได้สร้างคุณงามความดีไว้เนี่ย หรือไม่ได้เกื้อกูลผู้หนึ่งผู้ใด ทำให้เกิดจิตสำนึกเกิดขึ้น ก็จะเดียวดายนะครับจะทุกขเวทนาเดียวดายอ้างว้าง ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีสังคมที่จะหันหน้าหันหลังดูแลกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเราพุทธบริษัทสี่เนี่ยจำเป็นมากนะครับ เราจะต้องสร้างจิตสำนึกของเรานั่นเองว่า เรานั้น จะต้องตั้งมั่นด้วยการที่มีเมตตากันนะครับ มีความอะไรทนุถนอมนะฮะจากภาพที่ปรากฏผู้หลักผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายเก่าๆเนี่ยนะครับ ผู้พูดเองเนี่ยก็ขอระลึกถึงคุณงามความดีนะของแม่บ้านผู้พูดเองนะครับอันนี้ขออนุญาตเอาเรื่องภายในบ้านมาออกมาพูดจากัน เพราะแม่บ้านผู้พูดเองเนี่ยเขามีจิตสำนึกที่ดีซึ่งบอกกล่าวแล้วก็แสดงบทบาทของเขาเอง ซึ่งผ่านมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หมดภาระหน้าที่ของการดูแลผู้ป่วยก็คือ คุณพ่อคุณแม่ผู้พูดเองส่วนหนึ่ง แล้วก็คุณแม่ของท่านก็ส่วนหนึ่งนะครับที่ ได้เห็นได้พบปะกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยคุณงามความดีเหล่านี้ ความจริงก็ไม่ต้องประกาศก็ได้แต่เนื่องจากผู้พูดจะมองว่าถ้าไม่มีจิตสำนึกแล้วเนี่ย จะแตะต้องไม่ได้เพราะว่า ก็เป็นแค่พ่อสามีแม่สามีก็คงจะไม่กล้าไป แตะต้องดูแลนะครับเพราะว่ามันก็เหินห่างไม่ใช่ว่าใกล้ชิดทีเดียว เขายังกล้าดูแลนะฮะเช็ดหน้าเช็ดตัวเช็ดตูดเช็ดก้นนี่แหละครับ นะเช็ดอึเช็ดชี นี่แหละครับดูที่หน้าสลดสังเวช ทีเดียวแต่เขาก็สมัครใจด้วยความ มีจิตสำนึกของเขานะฮะทำให้ลูกหลานซึ่งลูกผู้พูดเองก็ได้ทำอย่างนั้นเหมือนกันนะครับกับปู่ย่า ของผู้พูดเองของเขาเองเนี่ยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากรุ่น คุณแม่ของของแม่บ้านเองเนี่ยเขาก็มาดูแลนะดูแลด้วย เหนื่อยนะครับเหนื่อยมากเท่าที่ดูนะครับทั้งการเคลื่อนไหวทั้งการนำส่ง ทั้งการใช้ปัจจุปัจจัยพวกนี้ก็หลายๆอย่าง แต่เท่าที่พูดมองอยู่แล้วเนี่ยเห็นความสุขและความเจริญงอกงามนะครับ ขอชมเชยและขออำนวยอวยพรให้ ให้ท่านได้ที่มีจิตใจแบบนี้ก็เห็นความสมบูรณ์ ทั้งภายนอกภายในเกิดขึ้นมีสิ่งแวดล้อมสังคม อบอุ่นทีเดียวเนื่องจาก จิตสำนึกในการแสดงความกตัญญูนะ ทำหน้าที่โดยไม่ได้มีจิตสำนึกว่าจะอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรทั้งนั้น เพราะว่าสิ่งนี้ทำด้วยใจล้วนๆเพราะฉะนั้นเหล่านี้จะทำให้เกิดกุศลสั่งสม สืบลูกสืบหลานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นได้คุยกันกับพี่หนิงเราเนี่ยที่ปากเกร็ดวันนี้นะครับ ก็เลยย้อนมาย้อนมาถึงเรื่องราวของภายใน มาเล่าสู่กันฟังว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความจริงและเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ไม่สามารถจะไปหลอกใครได้เพราะเรื่องจริงลูกหลานได้พบได้เห็นกันทั่วหน้านะครับ ตั้งแต่เรื่องราวยามเจ็บยามป่วยขับรถขับเรือ นะครับ นะขับรถเข็นอยู่ ปู่ย่าก็คือคุณพ่อคุณแม่ผู้พูดเองเนี่ยอยู่ในสถานที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นพื้นที่ชุมชนจะเข้าออกลำบากทีเดียวนะครับ ก็ได้อาศัยนะแม่บ้านผู้พูดเองนี่แหละครับแล้วก็ลูก ช่วยกันนะฮะนำส่งแล้วก็น้องชายบ้างน้องสาวบ้างเนี่ยนะครับแต่ว่าเท่าที่เห็นนั้นเนี่ย บุคคลที่มีความเอาใจใส่ตอบแทนคุณ บิดามารดาหรือคนที่เกี่ยวข้องกันเนี่ย จะทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองนะฮะบั้นปลายชีวิตนั้นเท่าที่ดูก็คือสมบูรณ์นะฮะสมบูรณ์กายวาจาใจนะฮะ มีทั้งสังคมมีทั้ง อะไรพอสมควรก็กลายเป็นว่าถ้าดูแล้วคือเหน็ดเหนื่อยแต่เขามีความสุขนะครับ อันนี้ก็ขอยกตัวอย่างให้ฟังว่าการที่เรานั้นปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นผลอย่างหนึ่งการประกอบหน้าที่ทำให้ไม่เกิดปฏิฆะ ทางใจในการที่จะต้องไปเกี่ยวข้องหน้าที่ใดๆก็เอาใจใส่เข้าไปด้วยความบริสุทธิ์ใจนั่นเองนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็พอสมควรกับเวลาเวลา ที่จะพูดจากันเรื่องราวของการปฏิบัติธรรมควบคู่กับการงานและการครองเรือนนั่นเองนะครับ ก็ขอยกคุณงามความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสีนั้น จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ